วัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับข้อ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องของเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเมื่อพระเยซูทรงร้องเสียงดังอีกครั้งแล้วก็สิ้นพระชนม์และดูเถิดม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อนตั้งแต่บนตลอดล่างแผ่นดินก็ไหว ศิลาก็แตกออกจากกันอุโมงค์ฝังศพก็เปิดออกศพของคนธรรมิกชนหลายคนที่ล่วงหลับไปแล้วได้เป็นขึ้นมาและเมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้วเขาทั้งหลายก็ออกจากอุโมงค์พากันเข้าไปในนครบริสุทธิ์ปรากฏแก่คนเป็นอันมากส่วนนายร้อยและทหารที่เฝ้าพระศพของพระเยซูด้วยกันเมื่อได้เห็นแผ่นดินไหวและการทั้งปวงซึ่งเกิดขึ้นนั้นก็พากันครั่นคร้ามยิ่งนักจึงพูดกันว่าแท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้มีเหตุการณ์อย่างน้อยสามอย่างนะครับในวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสิ้นพระชนม์ เหตุการณ์แรกก็คือผ้าม่านในพระวิหารฉีกขาดนะครับตรงนี้เราเห็นถึงพระเมตตาของพระเจ้าเพราะว่าเมื่อม่านในพระวิหารเนี่ยนะครับเป็นการกั้นระหว่างห้องที่บริสุทธิ์ซึ่งพวกชาวยิวเนี่ยเป็นผู้ชายจะเข้าไปนมัสการพระเจ้าที่นั่นได้ไปอธิษฐานได้และที่นั่นนะครับก็ถูกกั้นด้วยม่านไปยังห้องอภิสุทธิสถานซึ่งปุโรหิตนั้นจะต้องเข้าไปได้เฉพาะที่พระเจ้าได้ตรัสเท่านั้นพวกเขาจะไม่มีโอกาสจะเข้าไปได้เลยถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เข้าไป ดังนั้นเองในวันนี้ เมื่อผ้าในพระวิหารผ้าม่านในพระวิหารขาดตั้งแต่บนจดล่างหมายถึงพระเจ้าเป็นผู้ฉีกนึกถึงภาพของการขาดนะครับถูกฉีกจากบนลงล่างทำให้เขาสามารถจะเข้าไปหาพระเจ้าได้โดยไม่มีอะไรเป็นตัวกั้นขวางอีกต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งแรกสิ่งที่สองคือแผ่นดินไหว สังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าแผ่นดินไหวศิลาแตกออกจากกันสังเกตว่าแผ่นดินไหวขนาดศิลาแตกออกจากกันคือก้อนหินแตกเนี่ยมันต้องไหวขนาดไหนครับแน่นอนว่ามันคงจะไหวมากนะครับตึกสตงถล่มเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าก้อนหินตรงไหนมันแตกบ้างนะครับแต่ว่าเราเห็นว่าตึกสตงถล่มนั้นเกิดจากการแผ่นดินไหวมากพอสมควรแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับไม่มีบันทึกในพระคัมภีร์หรือในประวัติศาสตร์ว่าวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสิ้นพระชนม์ จะมีแผ่นดินไหวและมีคนตายมีแต่แค่แผ่นดินไหวเท่านั้นเองแต่ไม่มีคนตายหรือไม่ได้มีบ้านเมืองเสียหายเยรูซาเล็มไม่ได้พังราบเป็นหน้ากลองเหมือนพม่านั่นเราทำให้เราเห็นว่าขนาดแผ่นดินไหวศิลาแตกเนี่ยมันต้องเป็นการไหวที่หนักมากแต่ขอบคุณพระเจ้าครับฤทธานุภาพของพระเจ้า ไม่ได้ทำให้สิ่งเหล่านั้นย่ำแย่ พวกทหารโรมันเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับในข้อที่ห้าสิบสี่พวกเขาเห็นแผ่นดินไหวพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อได้เห็นแผ่นดินไหว เพราะมันไหวใหญ่มากแต่ปรากฏว่าไม่มีใครเป็นอันตรายเขาจึงพูดกันว่าแท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ เราเห็นสองอย่างนะครับผ้าม่านในพระวิหารที่ฉีกออกในถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่นำให้เรามีการจะเข้าไปเข้าใกล้พระเจ้าอันที่สอง เราเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าจากแผ่นดินไหวอันที่สามครับอุโมงค์ฝังศพเปิดออกและคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้วก็เป็นขึ้นมาเราเห็นถึงความหวังใจในพระสัญญาถ้าเราสังเกตนะครับในยอห์นบทที่ห้าพระเยซูคริสต์เจ้าเคยกล่าวว่าอย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้ถึงเวลาที่บรรดาผู้ที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จะได้ออกมาพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสัญญาไว้แบบนั้น และมันก็เป็นจริงแบบนั้นมีพระสัญญาอีกมากมายหลายข้อที่พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายเราก็จะเป็นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเองเมื่ออุโมงค์ฝังศพเปิดออกเราเห็นอะไรครับเราเห็นความหวังใจในพระสัญญาสามอย่างครับผ้าม่านในพระวิหารฉีกขาดเราเห็นถึงพระเมตตาแผ่นดินไหวเราเห็นถึงฤทธานุภาพอันที่สามอุโมงค์ฝังศพเปิดออก หมิกชน เป็นขึ้นมาเราเห็นความหวังใจในพระสัญญาและเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันเมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เราเห็นพระเมตตาของพระองค์เราเห็นฤทธานุภาพของพระองค์เราหวังใจในพระสัญญาของพระองค์อธิษฐานด้วยกันครับ ขอบคุณพระองค์เจ้า พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนไม่ใช่เป็นเรื่องของความน่าเศร้าใจ แต่เป็นเรื่องของความชื่นชมยินดีที่พระองค์ได้ทรงยอมเจ็บปวดเพื่อข้าพงหลายและเพราะผลนั้นทำให้ข้าพงหลายได้รับพระเมตตา ได้เห็นฤทธานุภาพและเต็มไปด้วยความหวังในพระสัญญา จึงอธิษฐานขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาที่ข้าพงหลายจะรักษาความเชื่อเพื่อจะเดินไปกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าพรครับ